ค่ะพาเพื่อนๆเดินมาดูต้นชายชนบอนสีของเรานะคะ เขาค่อนข้างจะชอบดินที่เราผสมให้มากเลยนะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันในช่องอาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ทำ สูตรผสม ดินนะคะ ไปปลูกต้นไม้ของเรานะคะ วันนี้เราก็จะผสมให้เพื่อนๆดู ไม่มากนะคะ อาหลี่ก็ใช้ มะพร้าวสับ ครึ่งสอบนะคะ เราก็ต้องคำนวณจากดินที่เราใช้นะคะเพื่อนๆ สัดส่วนเท่าๆกันนะคะ เหมือน ขุยมะพร้าวประมาณนี้ และแต่ความสะดวกเนาะบางคนอาจจะครึ่งสอบ1สอบก็คำนวณไปเท่าๆกันเลยนะคะ สูตรไม่มีอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ ขุยมะพร้าว ค่ะจำนวนเท่าๆกัน แล้วก็แกลบนะคะ มีดิน มีแกลบ มีมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว
นี่ก็มีปุ๋ยคอกก็ดี
ดินก็จะเป็นหน้าดินสวนธรรมดานะคะ แต่ถ้ามีปุ๋ยคอกก็ดีนะคะ
นี่บอกเขากันนะ
แกลบ เท่าๆกันค่ะ ผสมเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วหน้าดินของเราก็เป็นหน้าดินสวนธรรมดานะคะ เอามาผสมถ้าเป็นปุ๋ยคอกแนะนำ ขี้วัวนะคะ ขี้ไก่อาหลี่ไม่เคยใช้เลยนะคะอาหลี่ใช้แต่ขี้วัวนะคะ แล้วแต่เนาะสูตรใครสูตรมัน ก็จะเอาหน้าดินที่เราซื้อมานะคะ
เอาลูกเอา โต๊ะไม่ลูก
แล้วก็มีอึ่งอ่างออกมาตัวหนึ่งนะคะ
โต๊ะไม่ลูกอย่า
โอ้โห อึ่งอ่างตัวใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆดูสิ อาหลี่เอา
มายกเอาไป
ดีอาหลี่ไม่จับ ไม่สับไปถูกคอตายเลยนะคะเนี่ยค่ะ ผสมดิน ให้เท่าๆกันแบบนี้นะคะ สูตรของเราก็ไม่มีมากมาย แกลบ ก็ต้องเป็นแกลบเก่านะคะ ถ้าเป็นแกลบใหม่ก็ ถ้าเป็นแกลบใหม่อาหลี่ก็จะ เอามาทิ้งไว้ก่อนนะคะ
เอามาทิ้งไว้
สัก 3-6 เดือนก็ได้นะคะ ไม่ต้องถึงปีก็ได้
เดือนมันเก่าแล้วแต่ตากฝนอ่ะ
แต่อาหลี่ก็จะเทตากฝนไว้นะคะ เหมือนดินที่เราผสมนี่นะคะ เพื่อนๆ เราจะไม่ใช้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้ในทันทีที่เราผสมเสร็จนะคะ เราจะทิ้งไว้ 1-2 อาทิตย์นะคะ เราถึงจะ นำไปใช้ เป็นวัสดุปลูกของเรานะคะ คือมีเพื่อนๆหลายๆคนเข้ามาถามนะคะว่า ใช้ดินอะไรปลูกเนี่ยค่ะ ดินของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นไม้ทุกต้นของเราจะใช้ดินแบบนี้เลยค่ะ ปลูก แล้วเราไปได้ข้อมูลจาก ทางเกษตรนะคะ มาว่า แกลบนะคะ แกลบเขามีคุณสมบัติที่ทำให้เกิด โพรงในอากาศนะคะ ระบบรากของพืชก็จะสามารถชอนไชหาอาหารได้ดี นอกจากนี้ยังมีสาร ซิลิก้านะคะ ที่ยังไม่ย่อยสลาย ให้ธาตุซิลิก้าสามารถตรึงไนโตรเจนนะคะ และออกซิเจนในอากาศ ไว้ในดินมีประโยชน์ต่อพืชมากค่ะ แกลบนะคะ ส่วนขุยมะพร้าวก็รู้ดีอยู่นะคะว่า เขาสามารถอุ้มน้ำเก็บน้ำไว้ได้ดี แล้วก็เป็นวัสดุที่เบานะคะ เหมาะในการปลูก ต้นไม้ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้แกลบสดๆ เอาไปใส่ในดินเลย ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า ยิ่งเขาไปผสมกับ มูลสัตว์หรืออะไรแบบนี้ที่เพื่อนๆผสม เขาก็จะเกิดก๊าซนะคะ เกิดความร้อนแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อ พืชที่เรานำไปปลูกนะคะ นี่ไม่แนะนำนะคะ สูตรของอาหลี่คืออาหลี่ทำทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ทุกอย่างอาหลี่จะไม่ได้แช่น้ำนะคะ เพื่อนๆ แต่จะทำผสมดินแล้วก็ทิ้งไว้ ถ้าใครมีต้องการใช้เลยก็ผสมล้างน้ำละ ในขุยมะพร้าวเขาก็จะมีสารแทนนินนะคะ ที่เป็นกรดอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องแช่ล้างน้ำก่อนนะคะ แต่ของอาหลี่อาหลี่จะไม่แช่ไม่ล้างนะคะอาหลี่จะผสมทิ้งไว้ตากแดดตากฝนไว้สัก 1-2 อาทิตย์นะคะ ถึงจะนำไปใช้เราสะดวกแบบนี้นะคะ ใครสะดวกที่จะแช่ก่อนแล้วมาผสมก็ได้นะคะ ถ้าใครต้องการใช้เลยก็จะแช่น้ำก่อนแล้วก็เอามาผสมใช่ไหม เขาก็ได้ล้างสารที่เป็นอันตรายออกไปก่อน เพราะว่า แกลบนี่เขาก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพื่อนๆตั้งแต่เราใช้แกลบนะคะ ปลูกต้นไม้ของเรานะคะ รู้สึกจะแตกดีมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปดู ต้นบอนสีของเรานะคะ ชายชนของเรานะคะ เราเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปไม่ถึงอาทิตย์นะพี่นะ แทงหน่อออกมาดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพาเดินไปดูค่ะนี่ค่ะ ดินของเราก็ง่าย ๆนะคะ ที่เรามาทำสูตร ผสมดินของเราในวันนี้ ก็เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาเนาะเราก็เลยทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ ผสมให้ได้ร่วนซุยแบบนี้เลยนะคะอาลีบอก เนี่ยค่ะเขาจะร่วนซุยแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราใส่ในกระถางก็จะเบานะคะ จะไม่หนักนะคะ
โอ้ยกหาย
แล้วก็จะร่วนซุย
เวลาเป็นอะไร
รากเขาก็จะเดินหาอาหารได้ดี แล้วก็ ใน ขุยมะพร้าวนี่ก็จะอุ้มน้ำไว้ได้ ดีด้วยนะคะ เขาต้องเดินหาอาหารดี แล้วก็มีน้ำ เก็บน้ำได้ดีนะคะ เวลาเราลืมรดน้ำ1 วัน 2 วันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สูตรทำ ดินของเราก็ง่ายๆเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้เป็นแกลบเก่านะคะ เป็นดินชุดเก่านะคะเพื่อนๆดูสิดินเมื่อก่อนนะเป็นสีแดงใช่ไหมพี่ ดินเนี่ยตอนแรกเป็นสีแดงพอมาผสมเข้ากันนะคะทิ้งไว้ สัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆจากสีแดงแบบนั้นกลายเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ คือใช้ปลูกต้นไม้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะดินของเราอันนี้ผสมใหม่อันนี้ผสมไว้นานแล้วนะคะ นี่ของเรา เพื่อนๆก็กะปริมาณเอานะคะให้ได้ร่วนซุยประมาณนี้เนาะ
ไม่เก็บเยอะนิด
ให้แกลบเยอะขุยมะพร้าวเยอะก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ดินไปหรือจะผสมให้เท่าๆกันก็ได้นะคะ ดูให้เขาร่วนซุยประมาณนี้นะคะ พาเพื่อนๆเดินมาดูต้นชายชนบอนสีของเรานะคะเขาค่อนข้างจะชอบดินที่เราผสมให้มากเลยนะเพื่อนๆจากคลิปก่อนเพื่อนๆย้อนไปดูได้นะเราเพิ่งจะแยกนะ เราเพิ่งจะแยกแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูได้นะคะ ไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยเพื่อนๆดูสิเขาแตกหลอดขึ้นมา เนี่ยเหลือเชื่อมากเลยค่ะ แตกทุกต้นนะคะไม่ใช่แตกต้นเดียวเนี่ยค่ะ เนี่ยดูสิ เนี่ย เราแยกเขาออกมานะคะแยกออกมาจากกระถางใหญ่เนาะแล้วก็มาปลูกเนี่ยบอนสีค่อนข้างชอบมากเลยค่ะ เนี่ย ต้นนี้ก็ไม่ได้แยกแต่เปลี่ยนกระถางนะคะเปลี่ยนกระถางแล้วเขาก็แตกหลอดขึ้นมาเนี่ยค่ะอันนี้เป็นหลอดใหม่ของเขาที่เขาแตกอยู่แล้วแต่เขาก็เนี่ยค่ะมาสดใสบนกระถางนี้นะคะดินของเราเนี่ยเพื่อนๆก็ดูนะ มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวแต่ถ้าใครจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วยก็ได้นะคะแต่อย่าใส่จำนวนมาก แล้วก็ อย่าใส่มากเกินไปนะคะขี้วัว ผสมได้นิดหน่อยนะคะผสมแล้วก็เนี่ยให้เขาหาอาหารดีเราค่อยใส่ปุ๋ยพอเขาเดินหาอาหารได้ดีสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเราค่อยใส่ปุ๋ยของเราใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะเม็ดสีดำๆแบบนี้ โรยไปนิดหน่อยค่ะ
เคมี
เนี่ยก็
เคมีนิดหน่อย
จะแตกออกมานะคะ เคมีอลีเอามาหว่านใส่นิดหน่อยเหมือนกันค่ะเนี่ย ใส่เคมีนิดหน่อย นี่ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆเราคิดว่า ต้นไม้ของเราจะชอบมาก กับปุ๋ย กับดินที่เราผสมแบบนี้นะคะ เนี่ยต้นเล็กเบบีของเราก็แตกใบออกมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็ รู้สึกว่าเราใช้ดิน ที่เราทำเองแบบนี้นะคะเราใช้มานานแล้วนะคะดินสูตรนี้ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเราก็เลย มาแนะนำนะคะ ใครชอบสูตรนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ คนอื่นเขาก็ใช้กันเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆเนาะ ดินแกลบขุยมะพร้าวใครๆเขาก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าดี ไม่ใช่มีแค่เราหรอกคนอื่นเขาก็ใช้กันนะคะ แต่เราแค่จะมาแนะนำว่าเราใช้แล้วดีจริงค่ะ เนี่ยค่ะแตกดีมากไม่ถึงอาทิตย์เพื่อนๆดูสิ ยอดออกมาแดงเลยค่ะ เนี่ยยอดออกมาแดงเลย อันนี้ก็ออกมานะคะ เนี่ยอันนี้ก็แตกยอดมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเป็นสูตรผสมดินของเราในวันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะอาหลี่สวัสดีค่ะ